สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะเนาะ สวัสดีครับ แมงทับพลู ชาแนลครับ วันนี้เราก็จะมานะครับ สอบถามนะครับ อาการป่วยเป็นยังไง พี่เขาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเนาะ มาสอบถามพูดคุยกันครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง อาการเป็นอะไรครับ ป่วยเป็นอะไร
เป็นมะเร็งรังไข่
เป็นมะเร็ง ป่วยเป็นมะเร็งรังไข่นะฮะ
ระยะที่ 3
ระยะที่ 3 นะ FC เนาะ อันนี้ก็
ก็ขาบวม แล้วก็ลิ่มเลือดอุดตัน แล้วก็เดินลำบาก
อ่าฮะ
ปวดขา เดินไม่ค่อยถนัด
เท้าก็
เท้าบวม
เท้าบวมนะฮะ แล้วก็ผมร่วงนะ FC เนาะ
เข้าคีโม
ระยะที่ 3 นะครับผม แล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มต้นมันเป็นมาเลย
เริ่มต้นก็ขาบวม
ขาบวมนะ
ขาบวมก่อนไปตรวจ ก็เลยเป็นมะเร็งรังไข่ มันเป็นภัยเงียบ ถ้าขาไม่บวมก็ไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งรังไข่ พอขาบวมไปตรวจก็ก้อนเนื้อน่ะอุดตันเส้นเลือดใหญ่ เลยทำให้ขาบวม
ทีแรกนะเอ็ดไปเอ็ดงานแต่เกาหลีแม่นบ่ แล้วก็เจ้าก็ได้กลับมาเพราะว่าเป็นอันนี้ ตรวจพ้อ ตรวจพ้อตอนเลย
ตรวจพ้อ ตรวจพ้อแล้วก็มาเลย
อ๋อ ตรวจพ้อ ตรวจเจอแล้วก็มาเลย กลับมาประเทศไทยเลย FC นะฮะเนาะ ก็นะครับ ก็หนักอยู่นะ FC ผมร่วง เท้าบวมนะฮะ
เที่ยวหาหมอ เดือนละสองครั้งสามครั้ง
อ่าฮะ แล้วก็เข้าไปโรงพยาบาลนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เที่ยวหาหมอ
ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย FC เนาะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอนะ FC นะครับ อ่าฮะ
เที่ยวหาหมอ แต่ก็ลิ่มเลือดก็ต่ำ
อ่าฮะ
เกล็ดเลือดต่ำ
อ่าฮะ
ลุกเดินก็เป็นวินเป็นเวียน
แล้วเจ้าได้คีโมรอบแต่ละเดือนเมื่อเลย คีโม เอาคีโม
3 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
3 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง FC คีโมเนาะ นะครับผม ก็ว่าไปเลย ฝากบอกแน่ว่าเป็นอาการมันเลย อันนั้นเจ้านะ
เข้าคีโมมาก็ทรมาน ปวดตามเนื้อตามตัว กินอะไรก็ไม่ได้ อาเจียน
อ่าฮะ
ลูกอาเจียน เดินไปก็ลำบาก เดินไปเดินมาก็เป็นวินเป็นเวียนก็ลำบาก ทำอะไรก็ไม่ได้ เป็นภาระของครอบครัว
ครับ อันยายเพิ่นเลย
โทรศัพท์ก็มา
บรรยายเลย ความรู้สึก
ก็เคยทำงาน แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ก็น้อยใจตัวเองอยู่ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ เป็นภาระของครอบครัว รายได้ก็ไม่ค่อยมี
มันคือมาอยู่ตอนนี้ปุ๊ จะมาจากมาเขาก็เปิดเอ็นนี่แล้วก่อน
อย่างนี้แหละ ถ้าเดินบ่อยก็เป็นวินเป็นเวียน ก็นอนไป ลุกมั่ง ก็นอนไปแบบนี้แหละ อาการก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
บรรยายเรื่อยๆ เลย เอาต่อเลย
เดินเหินก็ไม่ค่อยสะดวก จะทำยังไง
ก็ FC นะฮะ น่าเห็นใจมากเลยนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้นะครับ FC ก็เป็นประเพณีสงกรานต์เนาะ นะครับ วันนี้ก็ทุกคนจะสนุกนะฮะ แต่ว่าพี่เขาเนี่ยครับ ต้องมานอนอย่างนี้นะ FC นะครับผม นะฮะ โอเค ฝากหน่อยนะครับเนาะ ใครที่อยากจะช่วยเหลือใน FC บอกเนี่ย
ใครที่อยากจะช่วยเหลือก็เข้าบัญชีนี้นะคะ
เอามาหำมากินแล้ว ป้าตกเปลือก
บ้า นี่แม่ไม่จักที่เผื่อมาพี่สะเกิน เอาแนวสะก่อน
ใครที่อยากจะช่วยเหลือนะครับ บอกเลยนะครับ เบอร์บัญชีนี้เลยครับ
เอาลงเถอะสักทีเถอะ
ฮะ เอาเบอร์โทร เบอร์โทร บอกเบอร์โทรเลย
06133
06133
97017
9 คือก็
97017
97017 นะครับเนาะ ถ้าใครที่อยากจะช่วยเหลือนะครับ ในการรักษานะครับ ผู้ป่วยเนาะ เป็นมะเร็งนะครับ ระยะขั้นตอนที่ 3 นะ FC เนาะ ระยะที่ 3 นะครับเนาะ ก็อาการก็หนักเหมือนกันนะ FC เนาะ ทั้งเท้า ทั้งผมนะฮะ นะครับเนาะ ใครที่อยากจะช่วยเหลือก็โทรมาเบอร์ที่ย้ำอีกที 06
133
133 ครับผม
97017
9 คือ
7017
7017 นะครับเนาะ เบอร์โทรนี้เลยนะครับเนาะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป อย่าลืมนะ FC ช่วยให้กำลังใจ ช่วยเหลือทุนทรัพย์ในการรักษาเนาะ เป็นมะเร็งระยะที่ 3 นะ FC เนาะ โรคภัยไข้เจ็บใครก็ไม่อยากเป็นเนาะ FC เนาะ แต่เป็นมาแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันนะ FC สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตจบคลิป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็
เก่งปานนั้นมานี่นะ